สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะอยู่ในระเบียงของแม่ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ตั้งใจมาทำสีซุ้มเหล็กนะคะ ซุ้มนี้นะคะทำมาเพื่อกุหลาบโดยเฉพาะนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ เมื่อวานนะคะ ช่างมาทำงานเหล็กที่บ้านค่ะ ก็เลยขอให้เขาใช้เหล็กที่เรามีอยู่นะคะ ก็เอามาประกอบกันนะคะทำเป็นซุ้มใหม่นะคะ ตอนนี้ทำสีเรียบร้อยแล้วค่ะ รอแห้งค่ะ ตอนนี้นะคะ ระหว่างรอสีแห้งนะคะ ก็เลยเข้ามาในระเบียงของแม่นะคะ เดี๋ยวจะมาตัดแต่งไม้พุ่มให้แม่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เคลียร์พวกใบเฟื่องฟ้าที่ตกลงบนพื้นนะคะต้นที่จะตัดแต่งวันนี้นะคะ ชื่อว่าต้นส้มปลอดด่างค่ะงั้นเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัดแต่งต้นส้มประหลอดด่างนะคะเนี่ยค่ะ เป็นทรงโดมนะคะ จะอ้วนข้างล่างนะคะ แล้วก็แหลมข้างบนค่ะ ก็แม่เขาชอบทรงนี้นะคะ request มา ก็ต้นนี้นะคะเลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ หลายเดือนแล้วค่ะ อยู่ในโอ่งตัวเนี้ย ยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยค่ะ ก็น่าจะใส่ปุ๋ยไปสักครั้งหนึ่งนะคะ ปุ๋ยสีฟ้าค่ะ เนี่ยค่ะ ใบของเขาจะมีแบบว่าสีแบบเขียวแล้วก็เหมือนมีจุดๆขาวๆบนใบอะนะคะ สวยมากๆเลยและแบบเลี้ยงง่ายมาก แล้วก็ช่วงนี้ออกดอกด้วยค่ะ แต่เป็นดอกที่ไม่มีกลิ่นนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าชาฮกเกี้ยน ก็เลยไปถามคนขาย คนขายบอกว่าชื่อส้มปลาหลอดด่างค่ะ สวยมากๆ เรายังไม่มีเลยในสวนโซนของเราอ่ะ เดี๋ยวอาจจะแบบว่าไปหาซื้อมา แล้วก็วันนี้ค่ะ มีกุหลาบบานเคสค่ะ ที่วันก่อน มาเป็นช่อนะคะ วันนี้บานละ น่าจะบานเริ่มบานแต่เมื่อวานละ นี่ค่ะ ดอกข้างหน้านะคะ ดอกนี้ตั้งแต่วันนั้นที่โชว์ให้ดูค่ะ หลายวันก่อน แล้วก็อันนี้เป็นดอกใหม่ที่ตูมวันก่อนแล้ววันนี้บานค่ะ นี่ค่ะ ตอนเช้าจะแบบว่าห่อๆหน่อยนึง ทรงถ้วย สีสวยมากๆ ตรงนี้มีดอกเดี่ยวดอกนึงค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังบานไม่เต็มที่เขาก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ที่ลงไปวันก่อนนะคะ จะมีฟ้าประดิษฐ์นะคะ นี่ค่ะ บานให้เห็นละ <laughs> ตอนปลูกแบบว่ายังไม่มีดอกค่ะ ดอกน่ารักมาก มาทยอยมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าฟ้าเต็มเลยก็จะสวยนะคะ ถ้าบานพร้อมกับกุหลาบก็แบบตัดกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ มันจะมีสีชมพู สีฟ้าแล้วก็มีสีขาวของเวอร์บีนาเซเรนิตี้ค่ะ อันนี้เขาโรยละ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ มีสองกระถางเหมือนกัน นี่ค่ะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ กระถางนี้กุหลาบยังไม่บานเลยค่ะ แต่ก็มาเป็นดอกตูมแล้วค่ะ นี่ค่ะ โดนผึ้งตัดใบนะคะ มากัดเรียบร้อย เนี่ย <laughs> ตัดแหว่งๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาเอาไปทำรังค่ะ แล้วก็โอเคนะคะ ไม่ว่ากัน เขาเอาไปทำบ้าน แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้นฟ้าประดิษฐ์พุ่มนี้ก็สวยเหมือนกัน ออกดอกละ เวอร์บีน่าเซเรนิตี้สีขาว อันนี้ดูดีหน่อย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูซุ้มกัน สีน่าจะแห้งละ นี่ค่ะ เราจะเอามาใส่ตรงนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวขอปักลงดินวัดระดับให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวพาดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฟ้าใสแดดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มใหม่ค่ะ รอบนี้เป็นประตูนะคะ เป็นทางเข้าสวนค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ เราตัดขอบไว้นะคะ ด้านที่หลังขอบตรงโน้นนะคะ จะเป็นสวนหมดเลย และตรงนี้จะเป็นต้นไม้หมดเลย ก็เลยต้องมีทางเข้านะคะ เราก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นทางเข้าซะเลย เดี๋ยวจะเอากุหลาบมาเลื้อยค่ะ ก็เดี๋ยวต้องดูนะคะ ว่าจะเป็นกุหลาบอะไร เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปหาในสต็อกด้านหลังตรงนี้ค่ะ มีกุหลาบเต็มเลย เดี๋ยวหาดูต้นที่เขาเลื้อยนะคะ ซุ้มก็จะเป็นสีดำนะคะ ตอนนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัด เพราะว่าด้านหลังมีตะข่ายสีดำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ ก็วาดลงกระดาษแล้วให้ช่างทำเลยค่ะ เพราะว่ามีเหล็กเหลือค่ะ เหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กที่เหลือจากการเอามาซ่อมประตูหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เหล็กเส้นเล็กนี้ก็มีอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีหัวสอนที่เราใช้เป็นสัญลักษณ์ของบ้านอยู่แล้วนะคะ ใช้เยอะค่ะ รุ่นนี้ก็เลยเอามาใส่นะคะ นี่ค่ะ ปักดินลงไปเฉยๆเลยค่ะ ด้านข้างซุ้มนะคะ ก็จะมีต้นเข็มปัตตาเวียนะคะ ก็ตั้งแต่ย้ายมาก็ดูดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีดอกเพิ่มขึ้นมากขึ้นค่ะ ใบก็มาแล้วนะคะ อาจจะมาช้าหน่อย แต่ก็มาค่ะ ก็วันนี้ดอกมีกุหลาบบานอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูค่ะ อันนี้ต้นเข็มปัตตาเวียค่ะ ผึ้งชอบมากๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวอัปเดตสวนอังกฤษหน้าบ้านรายวันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หญ้าน้ำพุเริ่มจะสวยแล้วนะคะ มีช่อดอกออกมาละข้างล่างก็คือแบบแผ่เหมือนกระโปรงเลยค่ะ แล้วก็ Golden Celebration นะคะ ยังไม่บานค่ะ ก่อนหน้านี้ก็บานแล้วก็โรยไปละ นี่ค่ะ กำลังจะบาน พรุ่งนี้น่าจะบานค่ะ แล้วก็วันนี้มี Scepter Dye ค่ะ หรือ Scepter the Isle <laughs> ออกเสียงไม่ถูกนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ สีเขาสวยมากๆเลยค่ะ หวานและกลีบของเขาคือแบบเป็นแบบกลีบดอกไม้ที่แบบฟูฟ่องข้างในสีเหลืองเนี่ยค่ะ ผึ้งชอบมากต้นนี้ แล้วก็มีวิลเลียมมอริสบานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสักพักน่าจะใกล้จะเหี่ยวแล้ว เพราะว่าใกล้จะร้อนแล้วค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะรดน้ำก็เลยอยากพามาดูก่อน ตรงนี้แองเจโลเนียค่ะ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ พันเซเรนานะคะ สีชมพูเข้มค่ะ แล้วก็ตรงนี้ซาเวียฮัมมิงเบิร์ดก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาเริ่มจะร้อนละ ตรงนี้ก็มีดีออนวิกบานอยู่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ Radio Time ที่เริ่มทยอยบานเมื่อวาน วันนี้คือสวยมาก แล้ววันนี้มีแดดแล้วคือได้เห็นสีแบบต้องแดดคือแบบชัดสวยมากๆค่ะ หอมแรงมากค่ะต้นนี้ เนี่ยค่ะ แดดมาละ ร้อนมาก แล้วก็จะมีสีชมพูตรงนี้นะคะ เกอร์ทรูดเจคโก้ค่ะ นี่ค่ะ ทยอยบานมาเป็นช่อเลยค่ะ ยังบานไม่เต็มที่พรุ่งนี้น่าจะแบบบานเปิดกว้างนิดนึงอะค่ะ มีข้างล่างนี้เหมือนจะเปิดบานกว้างอยู่นะ โอเคค่ะ น่าจะมีไม่เยอะแล้ววันนี้เพราะว่าอะไรที่แบบโรยไปแล้วก็ตัดออกไปละ มีต้นนี้ค่ะ Lady of Shalott สีส้มหอมมากๆเลยค่ะ เซนสวีตันก็โตมากๆเลยต้นนี้ ฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้มาถอนหญ้านะคะ ตรงนี้มีกุหลาบ With Heart and Soul ค่ะ นี่ค่ะ เป็นทรงถ้วย ไม่แน่ใจหอมไหม เดี๋ยวขอดมหน่อย หอมค่ะ หอมอ่อนถึงหอมมาก คือแบบหอมเหมือนผลไม้นิดนึง แล้วก็นี่ค่ะ แองเจโลเนีย สีแบบม่วงแล้วมีขาวแล้วมีแบบเขียวๆตรงเกสรนิดนึง แล้วก็วันนี้เห็นกุหลาบสีม่วง โนวาลิสค่ะ บานละ ฟอร์มได้นะคะ ฟอร์มสวยเลยแหละ ใบก็สวย แต่รอบๆยังไม่ได้ถอนหญ้า <laughs> นี่ค่ะ มองจากวิวนี้สวยมากๆ ฝั่งนี้จะมีการ่านะคะ หรือว่าฟรุ้งฟริ้งนะคะ ที่เขาเรียกเป็นภาษาไทย สีชมพูค่ะ เราซื้อมาพร้อมกับเบญจมาศอะค่ะ เอามาลงตรงนี้ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแองเจโลเนียสีชมพูหวานมาก เป็นชมพูเหมือนแบบชมพูลูกกวาดอะค่ะ เพราะว่าต้นโน้นอะจะชมพูเข้มหน่อย อันนี้จะชมพูแบบหวานๆเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย อยู่ข้างกับเดซี่ขาว มองจากมุมนี้ก็ยังรกอยู่นะคะ แต่โดยรวมก็ดอกไม้บานเยอะค่ะ ฝั่งนี้ตรงนี้มีมินิอีเดนบานค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาดกนะคะ อันนี้ฟอร์มยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะมีใบเหลืองบ้างนะคะ ปกติ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ถอนหญ้าไม่ได้บำรุงอะไรมากมาย ปล่อยให้เขารากเดินไปก่อน แล้วก็ตรงนี้จะมีมูแลง ก็กำลังจะฟื้นกลับมาเหมือนกันนี่ค่ะ ดอกใหญ่มากดูเทียบกับมือดิ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าได้มาปลูกกุหลาบเลื้อยนะคะ ขึ้นซุ้มนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะพามาปลูกด้วยกันค่ะ เดี๋ยวต้องไปเลือกก่อนค่ะว่าจะเอาต้นอะไรนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ